ตำเกาเหลากุ้งสดนะ ก็มีกุ้งสุกปะปลายมานิดหนึ่ง
สดๆเด้งๆ
ได้ผักสลัดมาด้วยวันนี้เงียบเหมือนเป่าขลุ่ย
เป่าสากอยู่บ่คนได้ยินปะ
เสียงปลามัน
เสียงปลามันวอนแสบหัวเว้ย
แซ่บจนไม่อยากหายใจ ปกตินี่ก็กินของดิบนะ อย่างเช่นผักดิบเนี่ยดิบเนี่ยดิบเนี่ยเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมเป็นเรื่องสมัยอยู่ป.2หรือป.1แถวโรงเรียนมันจะมีหมู่บ้านใช่ไหมว่าช่วงนั้นมันเป็นผีปอบอาละวาดนะ
แสบไปเด็กกระดอกเว้ย
แสบจนลิ้นพัน
แสบจนลิ้นพันกันนะ
แสบจนนกฮ้อง แสบจนมดกัด นะวันนี้มากับตำเกาเหลากุ้งสดนะ ก็มีกุ้งสุกปะปลายมานิดหนึ่งวันนี้ไปเลือกสรรวัตถุดิบเองสดๆจากแมคโคร วันนี้ก็ได้เด็กน้อยมาถ่ายด้วยนะทุกคน
คนที่เราพูดถึงไว้อะไรพ่อละกินซ้ำนี่พ่อละเมื่อ
ขอบคุณครับวัยรุ่น <laughs> โอ้
มาเรื่อง
ตัวสดๆเด้งๆอะนะ
สดๆเด้งๆขอกินกุ้งสุกนะ
ได้ผักสลัดมาด้วยวันนี้
นี่ทุกคนมีนี่ด้วย
หัว
กรุ้ง
หอมไม่แบบบอกใครไม่อยากแบ่งใครกินเลยนะ
ใช่ แซ่บปะแซ่บสุด
ๆวันนี้มาถ่ายที่ location เดิมนะทุกคน
ใช่ ไม่กล้ากินเลยกุ้งแบบสดๆเนี่ย กินแบบสดอยู่เหรอ เยี่ยขนาดน้องยังกล้ากินนะ เอาวะ
วันนี้คือรายการ
สนอง
ตัน
<laughs> นี่ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะ อาจจะไม่เจอกันอีกแล้ว
ไปใส่
กินกุ้งหนีว่ะ
กุ้งเราไม่ได้ลวกให้สุกมากนะ
สะดุ้งสะดุ้ง เกินต้าน จริงๆ
แซ่บป่ะเปื่อ แซ่บ
ไข่หัวเลย เอาจริงๆสดแค่หนังก็พอแล้ว เฮ้ยว่าได้ปะ กุ้งตัวใหญ่ๆใหญ่ซ้ำได้ปะ
ตัวใหญ่เท่าบ้านเลยนะตัวเท่าบ้านเลยนะตัวเท่าบ้านเลยนะ
พะนะ ตัวใหญ่สมบัตินะ ครั้งนี้กุ้งไม่มีก้างแล้วนะเอาออกหมดละ ยิ้มล่ะ ไปเมื่อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ว่าแม่แล้วแม่แล้วหักห้ามใจกันบ้า
คลิปนี้คือว่าใครอันนี้ว่ากู
บ่ค่อยโบบะปะถึงจะปุ้ยอย่าบอกจะกินไปหัน
แมน
เรื่องจริง
มันได้อยู่ ฮะ
สบาย <laughs> หนาเปื้อ
คุณเลยกินผักอันนี้ปะจิ้มหรอวะลองจิ้มเบิ่งมันบ่คมเลยตัวนี้
จริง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 
จริง ไม่ได้โกหกน้อง
ตั้งใจกิน ก็สิหิวกันคักเนาะสองคนนี่หิวแท้ๆแล้วกูว่าเบิ่งส่ง
ไม่ปากไม่เว้ากับใครเลยอะ
ปื้มนี่ก็บ่ว้าวเงียบเชียบซะเหลือเกินนะมื้อนี้
เงียบเหมือนเป่าขลุ่ย
เป่าสากอยู่บ่
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมามันเจ็บช้ำ
ห้องเพลงเหรอ ห้องสู้เพลงมีเพลงห้องสู้เพลง อุ้ยคนได้ยินปะ
เสียงปลามัน
เสียงปลามันวอน
ร้อนเลยนะ กุ้งเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะ ไม่ใช่พูดไปกันอะ
ไป สะเออเสย
เลอ
มึงสะอึก
สะอึก
ได้ยินปื้มกันเลยวะได้ยินนะคะ
แสบหัวเว้ยแสบแบบแสบจนแบบไม่อยากกินต่อละ
แซ่บจนไม่อยากหายใจ ซดเอาเลยนะน้ำเนี่ยแซ่บสุดๆ
แซ่บแบบเราอ่ะใช่ปะ
อันที่จริงเราไม่ฟังคำว่าอะไรเนี่ยมึงไง
ถ้าใครอยากให้เรากินเมนูอะไรก็คอมเมนต์กันไว้นะคะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์กันไว้นะ
request นะ request มานะเพื่อ
ใช่ เดี๋ยวพวกเราถ้าหาตังค์ได้ก็จะไปซื้อมาทำให้นะ
แปลว่ายังไง ใช่แต่ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยนะ
ปื้มอยู่ปะใดนะป.6 ป.6แล้วนะทุกคน
น้องก็จะไปเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะ บอกไว้เลย
<laughs> มันท้องเลยนะ
ผม
เอากินได้กินน้ำผม
เอาทีมเลย
ได้ไหม
แค่หน้าไปตูกิน
ถือหัวปลาสลบเด้อ
อุ้ย <laughs> อย่าไปแดงถึงหัวปลาสลบภาวะเพราะเราไม่ใช่คน
คน
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปใน
ช่วงนี้เราก็จะมีคลิปบ่อยอยู่นะมั้งนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานนะก็จะว่างตัดถ้าใครสนใจตัดก็ ติดต่อมาที่ไลน์นะเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างนะ
อย่าสลอนะ มันก็จะมีเสียงรถนะทุกคนได้ยินปะเขาคือน้องดุย
เขาไม่เห็นเรานะทุกคน แล้วก็บีบรถมาสั่นนี่บีบมันเป็นอีหยังบีบกระเดียกกระโดดเฮ็ดก็ที่จะอยากมันมีคนอยู่นะหมดเนี่ย
กินแน่อันจดนี่กินน้ำบ่เป็นเว้ยเพิ่งกินเป็นตัวเดียวเองดิ
ทำ กิน
มันแบบเป็นกึดๆหนามันอุตส่าห์ว่าจะแบบว่าตั้งใจมาเอาชนะใจตัวเองนะ
ปกตินี่ก็กินของดิบนะอย่างเช่นผักดิบเนี่ยดิบเนี่ยดิบเนี่ย ก็ไม่ได้ลวกก็กินเลย
หนาเบื่อ
เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
สาวพักหนึ่งโดน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
จะเล่าให้ฟัง
มา
มันอันนี้เรื่องอีหลีเด้อ
อืม
มันเป็นแบบว่าเป็นเรื่องสมัยอยู่ป.2หรือป.1แถวโรงเรียนมันจะมีหมู่บ้านใช่ไหม แล้วเขาก็ว่าช่วงนั้นมันเป็นผีปอบอาละวาดนะ
อืม
ก็คือวันนั้นจำได้ว่าเดินมาเข้าห้องน้ำคนเดียว
อืม
อันนี้ไม่ได้เจอผีแค่พูดให้ฟัง
หมายถึงว่าเห็นเขาไล่ที่ปอบไหมมันไม่ได้ยินเหมือนเสียงพระสวดโรงเรียนอยู่ตรงขาวัดไงซึ่งบรรยากาศมันก็ดูแบบน่ากลัวมันครึมในบ่หู
มาพี่น้องไหมกูต้องคนเป็นมักเบานะมึงกันละ แซ่บไปเด็กกระดอกไป
จับจนลิ้นพัน
แซ่บจนลิ้นพันกันนะ
แสบจนนกห้อง
อืม
แสบจนหมดกัด ก็มีผู้ใหญ่คนนึงเข้ามาคอมเมนต์ว่าคลิปเราไม่มีสาระก็อยากจะบอกให้ฟังนะคะใช่ค่ะไม่มีสาระค่ะแม่
ใคร
แม่ฉันนี่แหละ
อ๋อ
ก็ฝากถึงคนที่แบบชอบกินตำกุ้งด้วยก็ไม่มีอะไรจะฝากเฉย
สนามเลยเด้อ เพชรเด้แต่ก็อยากสด
ก็เหมือนเขาไม่รักแต่ก็ยังรักเขานั่นแหละ ฝากไว้ให้คิด ฉันรอเธออยู่
ของได้ไหมของได้ไหมสาว
ผักไม่ขมเลยนะ
ส่วนผมน่ะสด
อย่า
เอาพักผมไง
ไม่ จะผักว้ายแสง หูสดกันสดเว้ย
เฮ้ยแซ่บวะแซ่บแซ่บแห้งแห้งแซ่บสุดๆบอกเลยแซ่บบอกแซ่บ
เป็นตาจางว่าเป็นพี่เส้นเสืออัน
แม่ง
แบรนด์อาหารเสริมเว้ย
แบบ ซูปอยู่ชูปอยู่
ตั้งแต่คลิปล่าสุดที่ขึ้นฟีดอ่ะ ก็คือเพื่อนพูดได้เป็นภาษาก่อนแล้ว
ไม่ไงคลิปนั้นคือแบบโหขอบคุณ TikTok สุดๆเลยนะขอบคุณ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 
ไม่ใช่เชื่อเลยว่าคลิปแบบสปอร์ตสปอร์ตสปอร์ตเพย์สปอร์ตสปอร์ตโฮของเราขอบคุณ40,000การดูนะ
เออไอสเปเฮสปาฮอสปาฮา
ขอบคุณ7,000ใจขอบคุณ FC ทุกคนที่ทักมาด้วยขอบคุณจ้ะจุ๊บบุ๊บจุ๊บจุ๊บ I love FC มากกรอบเลยนะ
จุ๊บม่วง กรอบที่ไม่หน่วยไปแล้วเว้ย
ปื้มเป็นคนทอดเองกับมือเพราะไม่มีใครใช้เท้าทอดหรอก
เชฟปื้มอ่ะนะ เฮ้ยแกงเดือนไว้เดียวเป็นไว้ที่เกรงใจนะ ว่าจะกันแบ่งรถ
Tomorrow.
ไม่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 
กัดบ่
ไม่
เฮ้อเนี่ยมึงกัดหนีมึงกัดหนี
เอาสอน นะบางทีก็คิดไม่ได้นะ ต้องให้เด็กช่วย
ไม่คิดว่าทอดหัวกุ้งมันจะเข้ากับน้ำเลยนะ บางอย่างที่เราคิดว่ามันเข้ากันไม่ได้มันก็เข้ากันได้เฉย
อืมใช่ อย่างเช่นเธอกับเขา
เธอมีเขาฉันก็เลยเป็นใครฉันไม่รู้ทำไมฉันก็เลยเป็น
เพลงแต่งเองแหละ อร่อยแบบซับละเฮ
แบบสบาลาโฮก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้
ก่อนจะได้ถ่ายก็คือฝนตกลินนะทุกคนนะ เกือบจะไม่ถ่ายแล้ววันนี้
ฟ้าฝนก็ไม่ค่อยเป็นใจหรอกช่วงเนี้ย
หน้าฝน โอ้ย
ยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้หน่อยนะทุกคนก็คลิปนี้พอแค่นี้แล้ว หมดแล้วเกลี้ยงถาดเลย
ใช่
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย